สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกงส้มนะคะ แกงส้ม กุ้งสดค่ะ ผักรวมนะคะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำนะคะ วันนี้ น้ำเยอะหน่อยนะคะ น้ำประมาณ6ถ้วยนะคะ แล้วก็พริกก็ประมาณสัก5 ช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้เยอะหน่อยนะคะ เต็มกระทะค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะน้ำเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ให้น้ำเรากลมกล่อมนะคะ อันนี้ เป็นยอดมะขามนะคะ เก็บจากริมรั้วบ้านเรานี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เพื่อให้น้ำกลมกล่อมนะคะ เอาสัก7ยอดวันนี้น้ำเยอะ แล้วก็จะมีใบ ยอด อะไรคะเนี่ย ยอดมะยมค่ะ สัก7ยอดเหมือนกันนะคะ ได้ฝนค่ะ งามมากนะคะ เราก็จะให้น้ำเขากลมกล่อมก่อนนะคะ เอาเนี่ยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เคี่ยวนะคะ ยังไม่ปรุงรสนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักนะคะ นี่ค่ะ เอาอันนี้ก่อนค่ะไชเท้าค่ะ วันนี้ผักรวมอันแรกก็จะเป็นไชเท้านะคะ สัก100 กรัมนะคะ100 กรัม แล้วก็จะมีผักกระหล่ำค่ะ150 กรัมค่ะ โดยประมาณนะคะ โดยประมาณ ใส่ลงไปก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะให้เขาเดือดนะคะ ปิดฝาค่ะ ช่วยให้เขาเดือดเร็วหน่อยนะคะ ขณะที่ปิดฝานี้เราก็จะเตรียมปรุงรสนะคะ <laughs> ปรุงรสค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ น้ำปลานะคะ สัก3ช้อน แกงส้มนี่มันต้องกินหยอดอร่อยนะคะ เอาไว้กินหยอดนะคะ น้ำปลาใส่ลงไปค่ะ3ช้อนนะคะ จากนั้นก็จะเป็น อะไรล่ะ น้ำนะคะ น้ำตาลปี๊บหอมๆ สัก3ช้อนนะคะ เอา3ช้อนก่อนนะคะ3ช้อนก็จะเต็มทัพพีแล้วค่ะ เอา1ทัพพีเลยค่ะ ทัพพีเนี่ยนะคะ วัดด้วยทัพพีนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำตาล จากนั้นก็จะเป็น น้ำส้มมะขามนะคะ น้ำส้มมะขาม1ทัพพีเลยค่ะ ไม่ต้องตวงด้วย เพราะวันนี้เยอะค่ะ1ทัพพีนะคะ ยกเว้นน้ำปลานะคะ น้ำปลา3ช้อนโต๊ะค่ะ ตอนนี้เราก็จะเร่งไฟให้เดือดนะคะ เร่งไฟไปก่อนค่ะ เพื่อให้เดือดเร็วขึ้นค่ะ ช่วยให้เดือดเร็วขึ้นนะคะ อร่อยนะคะลองทำดูนะคะข้อสำคัญพริกต้องตำเองนะคะ พริกเราต้องตำเองค่ะ ไปดูได้นะคะวิธีการตำพริกแกงส้มนะคะ ดูได้ในครัวนิชานันท์นะคะว่าเขาตำพริกก็ใส่อะไรกันบ้างเป็นพริกแกงส้มนะคะ มีทั้งพริกแกงส้ม หลายอย่างค่ะ แกงเขียวหวานก็มีนะคะเข้าไปดูค่ะ จัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ ยังไม่ชิมนะคะนี่แม่เต็มกระทะเลยวันนี้ จากนั้นก็จะใส่ผักบุ้งค่ะ ผักรวมของเราวันนี้เยอะนะคะผักบุ้ง200 กรัมค่ะ อร่อยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ผักบุ้งก็เต็มกระทะแล้วนะคะ เคี่ยวนิดหน่อยค่ะกินก้านผักบุ้งอร่อยนะคะ อร่อยมาก ค่ะ โอ้ย เขาเรียกว่าของจริงค่ะของจริง ของจริงนะคะ <laughs> คนทำนี่จมูกไวมากนะคะ อร่อยค่ะ เกลือสัก1 ช้อนชานะคะเกลือ1 ช้อนชาดอกเกลือนะคะนี่เดือดแล้วนะคะเห็นไหมคะ อร่อยค่ะ อย่าลืมนะคะแกงส้มชิมตามใจปรารถนาได้เลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะวันนี้กุ้งมาจากสมุทรปราการนะคะกุ้ง14 ตัวนะคะสดใหม่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะน้ำจะได้หวานหวาน กุ้ง14 ตัวค่ะ จากนั้นก็จะเป็นพริกนะคะชี้ฟ้าค่ะ3 เม็ดแล้วก็ หอมเยอะๆหน่อยนะคะหน้าฝนค่ะกินหอมเยอะหน่อย จะได้ไม่เป็นหวัดง่ายค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็น อะไรคะเนี่ย ถั่วฝักยาวค่ะ5 ฝักค่ะ <coughs> อร่อยค่ะ อร่อยแน่พิสูจน์แล้วว่าอร่อยค่ะ <laughs> กลิ่นแรงค่ะโหกุ้งสดใหม่เลยนะคะ ใหม่มากเลยกุ้งอ่ะดูสิดูกุ้งเราซะก่อน กุ้งเป็นชมพูเลยค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ กุ้งเราสวยงามมาก นะคะผักก็สวยค่ะวันนี้สดใหม่นะคะก็สำคัญนะคะต้องสดใหม่ค่ะ นี่ค่ะ โชว์ผักด้วย โชว์ผักโชว์กุ้งเห็นไหมคะ ใบที่เราไม่ต้องการเดี๋ยวเราก็เก็บออกค่ะ อร่อยค่ะลองทำดูนะคะเดือดแล้วค่ะ อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ดับไฟค่ะ อย่าลืมนะคะชิมตามใจปรารถนาเลยนะคะ ตามใจปรารถนานะคะคุณ ตามใจปรารถนาของเรานะคะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็ตักเสิร์ฟค่ะจะไปกินกันแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่ต้องการคือก้าวออกนะคะ <laughs> อร่อยค่ะกุ้งสวยๆค่ะเอากุ้งมาโชว์หน่อยดิ ตัวเบิ่มๆวันนี้ตัวใหญ่นะคะกุ้ง วันนี้กุ้งใหญ่ สวยงามค่ะ ไปค่ะไปกินกันเลยค่ะสวัสดีนะคะแล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะลองทำดูนะคะชิมตามใจปรารถนานะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะครั้งต่อไปค่ะ